อินฟินมูฟมาครับเฟสแคนก็ดักอยู่ตรงนี้นะครับสองตัวแทนประเทศไทยครับที่มีตั๋วได้ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกแล้วนะครับไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรครับสองทีมนี้ก็ได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกอยู่ดีครับแล้วเขามางัดกันเองครับปาระเบิดไปหนึ่งลูกครับแล้วน็อกไปหนึ่งคนเขาจะเอายังไงกันต่อครับเนี่ยอย่าเพิ่งยิงกันเลย PUBG Mobile ซี Final สองพันยี่สิบเอ็ด ครับอันนี้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรอบสุดท้ายตัดสินแล้วนะครับสิบห้าเกมครับเกมแรกแข่งจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีมไทยนะครับยิงเยอะมากๆแต่ไม่ได้แชมป์เสียดายมากๆเลยนะครับถ้าวงเข้าไทยนะครับได้แชมป์ไปเรียบร้อยนะอ่ะเรามาต่อกันในเกมที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าไทยจะยิงได้เยอะหรือเปล่าและจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับอ่ะเพื่อนๆที่เห็นตารางด้านซ้ายนะครับก็คือตารางแบบว่าเฉลี่ยนะครับในแมปนี้นะครับที่ผ่านมานะครับทั้งหมดเลยตั้งแต่รอบเก็บแต้มนะครับ เฟสแคนครับคือได้คะแนนดีที่สุดนะครับแล้วส่วน kill นะครับโทนี่เคจากเฟสแคนไทยแลนด์ครับยิงได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะโอเคไปชมเกมนี้เลยนะครับเกมที่สองในรอบชิงชนะเลิศครับ
ดูระยะยาวฮะต้องดูแหละว่าจบเกจบวันนี้เนี่ยใครจะเป็นหัวตารางแต่ว่าตรงนี้ครับผมซูโนโอ้โหไปได้แล้วแลมโบกินี่ตั้งแต่ต้นเกมเลยฮะ
โอ้ดีเอ็กที่ผมทายไว้ในเกมนี้ท่านผู้ชมครับไปแล้วหนึ่งเหลือจะเชื่อครับอูลาเฟสแคนเช็คหนึ่งคนเข้าไปทีมโดยโทนี่เคบีสิบเอ็ดวินทอร์เลสเจฟออกไม่ทันแล้วท่านผู้ชมครับโอนิกอีสปอร์ตมีปัญหาแล้วลงโอบล้อมากองฟางกองเดียวจะสร้างความเสียหายให้กับทีมเฟสแคนได้หรือเปล่าเปิดหัวเฟสได้แต่ว่าไม่ไหวผมโอ้เพื่อนเดินสามมาเทรดทันแต่ว่าวินทอร์เรสก็ยังมีที่หลบอยู่เหมือนกันครับ
โอ้โหทีมไทยฮะเปิดมาเจอกันอีกแล้วฮะแต่เป็นในหน้าของเฟสแคนกับโอนิกนั่นเอง
ขึ้นไปเจออีเกิลนี่จะบอกอีวอนรีบอร์นะวงดีดขวาจัดจัด
โอ้โห แล้วดูว่าชิดขอบขวาเลยฮะตรงนี้ฮะตรงกลางวงเนี่ยเป็นทางด้านซ้ายของไตมาตินนะตอนนี้ปะทะกันค่อนข้างไหวนะสำหรับเกมนี้ฮะด้วยลาย
ครับผม
move ต่างๆแล้วเอาสองทีมที่ได้ตั๋วจากประเทศไทยฮะไหลมาลายเดียวกันแล้วเปิดไปตรงนี้ยังไม่มี damage แล้วลงเลยฮะเมล่า
ข้างหน้าเป็น ดี เอ็กซ์ แฟรงกี้ขยับเข้ามาเช่นเดียวกันครับผมเมล่าลงมาเหมือนปลากระเนสวนมากอไผ่ตัดได้เป็นนีซิลแล้วกอไผ่เก็บเบอร์นอตได้ซาตาและเมล่าโดนระเบิดของวินทอร์เลส
โอ้โห
เฟสแคนคิวฟีขึ้นมาเก็บได้สามคนท่านผู้ชมครับ
เอาเลยฮะแล้วเนตตามไปอีกหนึ่งลูกนะแต่โลแกนอยู่ค่อนข้างไกลแล้วกอไผ่ได้นีซิลออกจากเกมไปโนซี่ไปได้นั่นเดบอทน็อกมาอีกหนึ่งฮะ ไอเอ่ยมุมนี้แล้วเนตตามไปลูกนี้ของโทนี่เคแล้วโดนด้วยฮะเลือดเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วเดินเลยฮะโอ้เหมือนมั่นใจนะตรงนี้ นี่ฮะ รู้ว่าตัด damage ได้แล้วพุ่งมาเลยแล้วถ้าแปมเข้าไปใน smoke เราได้มาอีกหนึ่งน็อกครับผมโอ้โหโทนี่เค
โอ้จั่วหายหมดเลยครับแล้วก็มันจะเป็นห้า kill ของเฟสแคนถ้าเก็บสอง kill นี้ได้ครับผมเหลือกอทันนี่กับนูซี่เท่านั้นครับผมทีมไทยที่เล่นดีในเกมนี้แน่นอนครับผมเฟสแคนโดดเด่นมากส่วน จี ดี เนี่ยทีมที่ได้ตั๋วไปแล้วเหลือคนเดียวที่ยืนอยู่ครับ
ใช่แล้วครับผมตอนนี้อู้แล้วนี่โฟกัสอยู่ฮะกอทันนี่
เก็บเสียง
เอ่ยดูซีเปิดสเปรย์มาแล้วได้เดบอทออกจากเกมไปฮะแม่ไปไหลชนกันนะตรงนี้มาเป็นอีกหนึ่งทีมนะ จี ดี
ใช่ครับผม สิบหก ทีม ห้าสิบสี่ อัลไปครับผมใน สิบสี่ นาทีผ่านมาครับผมแล้วโฟร์ไลวอลโดนเปิดน็อกไปก่อนหนึ่งคนครับผมแม่
ครับ
โอ้ยังไม่ได้หายใจเขาแล้วมุมนี้รีเซิร์ฟเก็บได้เลยเหลือเชื่อ
โอ้โห นี่ฮะไปได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคิว
ไม่น้องติดตัวอาคารในมิลาบ้าเนี่ยมันซ้ำยากมากนะไม่ใช่จังหวะที่แบบตึกใกล้ๆกัน
จริง คือไปหามุมยิงกันได้นะตรงนี้เห็นเต็มๆเลยฮะอ้าวเราเมล่าโดนเก็บออกจากเกมไปที่เรียบร้อยฮะ
โอ้โหส่วนทางด้านอินฟินเหลือแค่สองคนครับผมเป็นนูซี่กับก็อตทันนี่ครับต้องหา position ต่อไปแล้วครับผมตีเฟสแคนไม่ได้แน่นอนครับจากการเล่นแบบนี้ของพวกเขาครับ
ครับ ถูกต้องครับผมโอ้ห้าคิวไปแล้วนะสำหรับทางด้านเฟสแคนแล้วเหลือกันครบสี่ด้วยฮะ
ทีวงเฟสที่สี่ดีดสุดไหมดีดเข้ามาหาโฟไลวอลครับผม โอ้สวยจัดเลยฮะตำแหน่งของโฟไลวอลฮะท่านผู้ชมครับคุณอาร์ต
ยังไงเอ่ยแล้วคิดไฟครับตรงนี้สเปรย์ลากตามวินฟินไปแต่ว่าบูมครับไปได้กอไผ่น็อกดาวน์ไปก่อน
แต่ว่าบูมเหมือนจะเหลือแค่คนเดียวเป็นเฟสแคนปิด
แล้ว
จี ดี จบอันดับที่ สิบหกฮะทางนี้ก็หายไปอีกหนึ่งคนครับผม ดี เอ็กซ์ จี แซด โดนเก็บโดยโฟไลวอลครับผม โอ้แต่เซมเบ้ได้มาเหมือนกัน
ครับ
แม่คิวฟีดีเลยต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ
นี่ ใช่แล้วครับผมมุมนี้ต้องชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนนะโปรดสโมกเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่ารอบๆนี่มีโอกาสที่จะมีเนตลอยมาเหมือนกันแล้วกิ๊กแฟมตรงนี้โอ้โหหนีหัวตู้หัวตุนเลยฮะได้ เอ็ม วี พี เพราะเขาเข้ามาสี่คนนะ
โอ้แล้วโดนสแปมมาจากทางด้านแจ๊สเปอร์ตัวนอกครับผมจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ออกมาสเปรย์เก็บได้ครับผมเป็นทางด้านซูโนอาร์ตค้างเกินไปหน่อยบอลไซเหลือเชื่อ
เห็นหรือเปล่า ออกนานไปหน่อย โอ้โห
แม่จะเอาหิวคิวหิวคิวแล้วซูนาร์ได้คิวสไนป์มาครับผมมาจีนตัดโทนี่เคได้เหมือนกันมุมนี้อีเกิลอีสปอร์ตไก่จากเกมที่แล้วโปรสโมกชุบเพื่อนขึ้นมาวินอเลสต้องรอสโมกมันปูขึ้นมาก่อนนะผู้ชมแล้วไวท์แคทโดนน็อกได้จากยูไฮบอยไป
โอ้โห
กอไผ่ขับมาเติมแต่ฉีกล่อศัตรูออกซ้ายข้างนอกวงเลยครับผมภารกิจของเฟสแคน
ขับรถมาปาสโมองให้เพื่อนนะตรงนี้เมื่อสักครู่ยังไงเอ่ยแล้วชาเวฟครับไปได้กอตทันนี่น็อกดาวน์ไปแล้วเก็บอย่างไวฮะตอนนี้อินฟินเหมือนจะเหลือคนเดียวหรือเปล่าออกเลยฮะ
แล้วจบเลยสิบสี่ มี หนึ่ง คิวผม Infinity เอ็ม เอส ซี ฮะยึดตึกใกล้ๆกับ บี ที อาร์ แล้ว บี ที อาร์ ต้องเคลียร์ บี เอ็น ก่อนออกไหลมามุมนี้มีละเคิลเจ็บหนักแล้วโดนน็อกดาวน์ไปจากระเบิดของวันเดอร์มอร์ครับผมโอ้คิวส่งสองคนเข้าไปโฮบริชันก่อนอีกหนึ่งคนนะเล่นไฮการและไดคอนโดนเก็บเกมในโฟร์เลเวลดิ้งครับผม บี อาร์ รอเคลียร์ บี เอ็น เอ็ม สอง สี่ เก้า วุ้นหนักเดินเคลียร์สี่เลยหรือเปล่าครับผมไตเลนระเบิดดักไว้ลักซี่ระเบิดขึ้นมาชเวฟน็อกดาวน์ไปก่อนจากการโดนยิงรถระเบิดระยะนี้มี
โอ้โห
damage ไลเส้นเจ็บต้องหลบไปปั๊มเลือดก่อนระเบิดลูกนี้ไม่โดนฟูเรียโดนเปิดหัวจากแอปปีไปครับอีกหน้าหนึ่งไอช็อตได้คิวมอสมาครับ
แล้วมุมนี้ยังไม่จบแล้วแอปปี้ฮะปิดหน้าของฟุกทีเฮดไปฮะป๊อปไปได้หน้าของมิราเคิลฮะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคิวเหมือนกันยังไงเอ่ยมุมนี้เคาะเนียนๆอยู่ฮะเพราะว่าแต่ข้างบนยังเคลียร์ไม่เสร็จนะสำหรับ บี ที อาร์ กันแล้วแจสเปอร์ไปได้แดมรูทออกจากเกมไปฮะแล้วมุมนี้ฮะเป็นทางด้านของชเวฟนะที่โดนบูโซนบีออกไปขึ้นมาตรงนี้อยู่ไฮบอยนำทีม ยังไงเอ่ยแล้วเขายืนซ้ายขวาแต่ไม่ได้ cross กันอยู่นะตอนนี้
ครับ
ไอเลนครับหลบมาก่อนในมุมนี้แล้ววินเทเลสครับไปได้หน้าของน้ำชินนะจากเนตนั่นเองแล้วปิดไปเลยครับ
วันนี้เคได้ชอปเปอร์จากเกมไปดูไฮบอยไหลขึ้นมาไซเลนน้องดาวเหลือแค่คนเดียว พี เอ็น ปาระเบิดลงเท้ามากระโดดแล้วหน้าตัดตรงนี้สเปย์เก็บหนึ่งแต่ไม่น่าไหวโดนเฉดมาจากซักซี่ปิดงานครับผม
โอ้โห โอ้โห
พี เอ็น จบอันดับที่สิบเอ็ดเหมือนจะมีแค่สามคิวออกไปด้วยทางด้านหนึ่งทีมซีเกตไอช็อตโดนน็อกดาวน์และแจ๊สเปอร์ส่งไลไลเส้นน็อกดาวน์ไปแจ๊สเปอร์ซ้ำยูไฮบอย
เฮ้ย
เอาเลยครับ เอ็ม เอส ซี เคมจังหวะที่ พี ดี อาร์ รีเซ็ตขึ้นได้แค่สองคนครับผมมุมนี้ระเบิดอยู่ลูกแล้ววงหาแวมไพร์ตัวนี้เคไหลตายไปแล้วแล้ว พี ดี อาร์ หมดเลยจากระเบิดของแจ๊สเปอร์ครับ
โอ้เอาจัดนะไฟนี้นะจันเปอร์โอ้แล้วดูเอาคิวเข้าไปแล้วมุมนี้ลากมาเอปปี้ยังไงแอปปี้ แล้วเขาเดินโหเข้ามาแล้วจะเคลียร์หรือเปล่าแต่ว่าแม่หลบจูงต้นไม้อยู่แล้วได้อุ้ยได้น็อกดาวน์มาด้วยฮะเอาเลยฮะแล้วถอยกลับไปให้เพื่อนมาเนี่ยรอ trade อยู่เหมือนกันสำหรับทางด้านของโฟร์ไรวัล
โอ้เกมนี้เฟสแคนเก้า kill ไปแล้วดีเซอร์พีไฟรอโดนสวนเข้ามาหายเลยฮะอีกด้านหนึ่งวินโทเลสโดนน็อกดาวน์จากไอช็อตไปดีเซิร์กบอกช็อกเลยช็อตนี้โฟเลบอลขึ้นมาปิดฉากปิดงานอีวอจบอันดับที่เก้าครับผมมีสอง
โอ้โห อุ้ย
kill
คือจุกดีจัดนะแล้วก็ first shot ดีมากๆนะสำหรับโฟร์ไรวัลเลือดเหลือนิดเดียวนะแต่ว่าได้ได้ kill มาด้วยฮะ
ใช่ครับผม อาร์ คิว มุมนี้เหลือผู้เล่นแค่สองคนเลือกที่จะไหลเข้าวงไปไอทีมซีเขตขอฟรีใส่เฟสแคนหวังจะเก็บ kill หวังจะเก็บ kill วินทอเลยแล้วเก็บได้ก่อนเป็นเฟโดฮะกำลังจะเก้า kill จะกอไผ่ได้ไหมแล้วได้ผมว่าได้แต่ว่าน็อกนี้เป็นของใครดีกว่ากอไผ่
โอ้ยังไม่เห็นนะโอ้โห
เฟโดครับเหลือเจ็ดทีมแล้วท่านผู้ชมครับเก้า kill มีสองทีม
เก้า kill โอ้แต่ว่านี่ฮะทีมซีเครตจ้องจะปิดออนอีกหลายครั้งแล้วนะแต่ยังปิดไม่ได้อยู่ดีแล้วจัสเปอร์ไปได้เอซ่าน็อกดาวน์ไปแล้วไหลเข้ามาเลยฮะ
เฮ้ย
โอ้ยแล้วโดนน็อกไปสองโอนิก
เต็มเป้ลากลากได้สองแต่มีผู้เล่นแค่สองคนเสียดายถ้ามีทั้งสี่คนนะทีมซีเคทไปแน่นะ
ถูกต้องอ่ะนี่ฮะ
แล้วกดยาวๆเลยครับผมเป็นทางด้านหนึ่งไอคิวน็อกดาวน์อยู่เฮ้ยทีมสีเขียวหนึ่งคนเอซิสไหลเข้ามาเหลือเชื่อ
โอ้โหลากมาได้ฮะ
ท็อปหกเฉย
ของจริงจัดๆนะแล้วมุมนี้กำลัง reset กันอยู่สำหรับทีมซีเครตแล้วเอ็มเอสชลบุรีเข้ามาชนมุมนี้ยังไงเอ่ย อาร์ คิว แล้วได้น็อกมาก่อนหนึ่งโอ้แล้วได้สองเลยฮะเรียบร้อย
สุดท้าย
อาร์ คิว จบอันดับที่หกแล้วมีสาม kill นั่นเอง
เอาอะไรครับผมเหลือสี่ทีมผมทีมซีเกตเหมือนจะมีภาษีระวังดีๆมีตัวงูอยู่เอซิสระวังครับป๊อปตรงนี้แล้วเฟสแคนจบแบบที่ห้าขึ้นมาสเปรย์ดอกนี้มีก้าใส่ป๊อปไปก่อนเจองูครับผมโอ้เหลือเชื่อแล้วงูตัวนี้เขาซ่าจริงๆฮะเอซิส
โอ้ แม่ตอนแรกเหลือครบสี่นะเจองูนะตัดไปอีกหนึ่งอะ
ไม่แบบนี้จะถวายแชมป์ให้กับทีมซีเคทเอานะครับ
เอาเลยฮะมุมนี้
เอ็ม เอส ซี reset ได้ต้องขึ้นมากดหัวไม่งั้นเนี่ยทีมซีเคทขึ้นไปเมื่อไหร่ เอ็ม เอส ซี พัง
จริงโอ้นี่ฮะ
นะครับ เอ้ยคุณอาถ่ายไว้นี่ทีมซีเคทเกมนี้
ใช่ครับผม เหลือกันครบสี่นะทางด้านหลังเนี่ยเป็นทางด้านเอ็มเอสชลบุรีฮะแฮปปี้ยังไงเอ่ยแล้วโมโลทอฟเผาไปแบบนี้น่าจะเรียบร้อยหรือเปล่านี่ไง
ก่อนสายโดนกดมาจากข้างบนก็ผมเป็นคิดไฟหรือใครเป็นคิดไฟจริงๆครับผมและเหลือแค่สี่ต่อสองครับแบบนี้ กำลังจะขวาไก่ในเกมที่สองสำหรับทีมซีเคจากมาเลเซียแจสเปอร์โดนสแปมมารัวๆกำลังจะน็อกดาวน์ระเบิดลูกนี้ไหลหาแจสเปอร์แต่ว่าเป็นทางด้านปืนของ
โอ้
เอ็ม โฟร์ เนี่ยพี่ไฟเมฆตัดก่อนครับผมหนึ่งต่อสี่ไม่ถือว่าลุมครับ
ยังไงครับมุมนี้ยี่สิบสามโอ้แล้วเขาโดนสองแบบนี้
เอาคิว ต้องเอาคิวน้อง
เฮ้ยได้มาก่อนหนึ่ง
ต้องเอาคิวต้องเอาคิวเน้นเน้นเน้นหน่อยเน้นหน่อยอร่อยแน่ได้อีกหนึ่งคิวครับผมเอฟซีแต่สลับมาเป็น
โอ้ย
ยู เอ็ม พี โดนสองบอกไม่รอดครับผมเป็นทีมซีเคครับผมคว้าไก่ไปได้ครับ
ทีมซีเครต ครับผม
สองเกมท่านผู้ชม
เนี่ยเป็นทีมซีเครตครับคว้าแชมป์ไปในเกมนี้ครับมาดู stat คร่าวๆกันครับเป็นทางด้านของเรโดนะเหลี่ยเท่าๆพอๆกับ เอ็ม วี พี Data นะเนี่ยเป็นฟูนั่นเอง อ่ะมาดูในส่วนของ match ranking ครับเป็นทางด้านของทีม Secret นะสิบเจ็ด kill ครับเกมนี้อันดับที่หนึ่งนะตามมาด้วยเอ็มเอชชลบุรีฮะอันดับสอง สิบ kill ครับผมโฟร์เรเวลอันดับสามหก kill เวสแคนได้มาเก้า kill ครับเอซิสครับผมสอง kill อาร์ คิว สาม kill เท่ากับทางด้านของแวมไพร์ บี ที อาร์ บี เอ็น นะแล้วก็ทางด้านของโอนิกได้มาหนึ่ง kill อีวอสได้มาสอง kill ครับผมอีเกิลสปอร์ตเกมนี้ไม่มี kill ครับกิ๊กแฟมหนึ่ง kill อินฟินหนึ่ง kill แล้วก็ดีเซเวียกับเดซิตด็อกมาฮะไม่มี kill ครับผมเกมนี้
นี่ฮะ เอ ทู เอ ครับผมเป็นผู้เล่นของทีมซีแคทั้งคู่เลย
ครับผม
นะฮะเฟรโดกับไอช็อตวันนี้เราไม่เห็นแมตตอยนะนี่ไง
อ่ะ Eliminate and Damage ครับผมเกมนี้
อืมสองพันเจ็ดคุณอาถามจริงเหอะ
สองพันเจ็ด โอ้โห
เอาจริงเขายิงยับจริงๆนะเขาเป็นมุมที่แบบมันเปิดไม่ว่าจะเป็น high ground ข้างหลังเพื่อนอาข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าที่เพื่อนขึ้นไปกดข้างหน้าตรงถนน
ใช่ ใช่อะ ไฮกราว ครับ ถูกต้อง
นะครับผม
คือได้ทุกทิศทางเลยนะตรงนี้แล้วก็ไม่มีใครที่
ใช่
cross ข้ามกลับมาด้วยฮะนี่ฮะได้มาสิบเจ็ด kill นะต่อมาเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด damage ครับฐานลงมาเนี่ยเป็นหน้าเฟสแคนนะเกมนี้ทำ damage ไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
ได้มาทั้งหมดเก้า kill นะแล้วก็เป็นด้าน เอ็ม เอส ชลบุรีนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า damage ครับ
เอาละครับตารางคะแนนหลังจากผ่านมาสองเกมในรอบ grand final ทีม ซี เขตสามสิบสามคะแนนหนึ่งไก่
โอ้
RRQ ยี่สิบเจ็ดคะแนน เอฟ เอส ซี ยี่สิบหกคะแนน บี ที อาร์ ยี่สิบสี่คะแนนเท่ากับเฟสแคน
ครับ
อีเกิลยี่สิบสามคะแนนครับผมฟอร์เรเวลสิบเจ็ดและอินฟินสิบเจ็ดนี่คือหน้าแรกครับผมไม่มีอะไรที่ห่างกันเลยครับสองเกมแรกครับ
ถูกต้อง ติดกันหมดเลยนะตอนนี้ไก่เดียวมีโอกาสพลิกได้หมดฮะ
เออมันแน่นอน ครับผม
ตัดมาที่หน้าที่สองครับแวมไพร์ฮะสิบห้าคะแนนครับเอซิสครับอยู่ที่สิบคะแนนอีวอสเจ็ดคะแนนครับโอนิกหกคะแนนเท่ากับดีเซเวียครับ บี เอ็น สี่คะแนนเท่ากับทางด้านของเจเนซิสด็อกมาแล้วกีแฟมโอ้โหอย่างที่เราเห็นกันเลยนะสองเกมตอนนี้มีแค่คะแนนเดียวฮะจากคะแนน kill นั่นเอง
สวัสดีครับผม
ป๊อปครับ อ่าป๊อปแซด
ครับผม
เนาะนะครับจากไอเมชชลบุรีนั่นเอง
ใช่ครับผม
อ่านะครับสวัสดีป๊อปแซดด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ครับผมเป็นวันแรกของการแข่งขันรอบ final เอเมชลบุรีครับคุณต้องการตั๋วใบนี้ในการเข้าสู่การแข่งขัน พี เอ็ม จี ซี มีความมั่นใจขนาดไหนครับในการแข่งขันครับ
มีความมั่นใจขนาดไหนอะครับอืมเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะนะครับพร้อมไหมคิดว่ายังไงเราก็ต้องได้ตั๋วใบนี้เนี่ยนะครับโอกาสคือแบบ
ใช่ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องได้แน่นอน
อืม ยังพูดได้ไม่เต็มปากครับรอดูจบวันที่สองดีกว่าครับเพราะว่า
อ่า
มันเป็นเรื่องของอนาคตครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นดีได้มากแค่ไหนแต่เรามั่นใจครับว่าเราเล่นเล่นออกมาให้มันเต็มที่ที่สุดครับ
มันเป็นเรื่องของอนาคต ครับผมนะอ่าก็โอเคนะนะครับยังไงก็เรียกได้ว่าต้องรอดูกันต่อไปวันแรกยังอาจจะบอกอะไรไม่ได้เพราะเนื่องจากมันเป็นแค่วันแรกเนาะนะครับถ้าวันแรกเรามาดีผมว่าเลยนะครับติดลมบนนะครับเหมือนเฟสแคนที่เขามาแบบโหแรกๆเขามาดีแล้วเขาติดลมบนตั้งแต่ week สองมาไม่ต่างกันนะฮะเอ็มเอชบุรีเกมนี้มาดีแล้วนะครับจะติดลมบนไหมเนี่ยนะครับต้องรอดูกันถ้าติดลมบนเนี่ยแล้วไปยาวนะผมบอกเลยสนุกนะฮะโอ้โหจะได้ดูสนุกสนุกกันไปเลยเพราะว่าจะมีหลายๆทีมที่มีโอกาสลุ้นตั๋ว
ครับผม
พี เอ็ม จี ซี ยังไงก็อยากให้ทีมไทยอย่าง เอ็มเอชบุรีไปนะนะครับเมื่อกี้นะครับผมจังหวะสุดท้ายการเราไปพลาดตรงไหนมีการ call fight ตรงไหนกันพลาดไหมครับพอจะแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
อืมถ้าถ้าพลาดก็คือเป็นตรงผมเลยครับเพราะว่าเพื่อนแจ้งแล้วว่าตรงมาฟ้ามันมีแล้วก็เป็นมันซึ่งเป็นทางขวาทางที่ผมไปพอดีแล้วผมก็ลังเลนะครับว่าเอ้ยมันใช่ตรงนี้จริงๆใช่ไหมก็ไปพลาดตรงที่ว่าโดน โดนเอซิสหรือปะผมไม่แน่ใจว่าใครแต่
อ่าคือ
ที่ว่าของที่นั้น
ครับคือเราพลาดไปโดนก่อนใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้เราเล่นยากขึ้นนั่นเองแต่
ใช่ครับ
position เราก็เสียเปรียบไหมจากตำแหน่งที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่าตรงนั้นเราเล่นได้ไหมตำแหน่ง position เหมือนเล่นยากๆ
อืมถ้าไม่เสียผมผมมองว่าจะเป็น fight เหลือเหลือ fight กับซีเคสี่สี่ครับแล้วผมมองว่าตรงนั้นผมน่าจะเป็นเป็นมุมที่ว่าขึ้นไปถึงก่อนซีเคครับมุมที่ว่าเขาเดินไปกดหัวทางขวาเราครับ
อ่า
จะเป็นซ้ายมือเขาที่วิ่งขึ้นไปบนเขาซ้ายมือครับ
ครับครับครับนึกออกนึกออกก็คือ
ใช่
high ground สูงสุดเลยคือมุมนั้นเราอ้อมขึ้นไปได้ถ้าเราอ้อมขึ้นไปได้โดยไม่โดน
ใช่
ไอตัวที่อยู่คนเดียวเอซิสตัดเนี่ยนะครับเราสามารถจะล้อมกรอบตีทางด้านซีเคทได้อ่าโอเคผมเห็นภาพอยู่นะครับแต่ว่าพอเราขึ้นไปแล้วมันไปโดนตัวตัวนอนเนียนเนี่ยตัดไปมันก็เลยทำให้เกมนี้เราเล่นยากมากขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับก็คือ
ใช่ครับมันกลายเป็นไป set position ตรงนั้นช้ากว่าเขาก็เลยโดนเขากดแทนแล้วก็อีกอย่างคนเขาเยอะกว่าเราครับ
ครับ ครับผมนี่แหละฮะนะฮะก็เป็นเรื่องของจังหวะแล้วกันนะอีกอย่างคือมันเป็นเรื่องของเนี่ยเจองูใครก็คิดไม่ถึงเนาะนะครับเอาไม่เป็นไรนะครับ reset ครับเอาใหม่ครับเอ็มเอ็มชลบุรีครับเกมนี้นะครับได้ที่สองไม่เป็นไรเกมหน้าเอาไก่ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะนะครับโอเคนะครับมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายหน่อยไหมครับไหนๆก็รอบ
ครับผม
final แล้ว
ก็ มีอย่างเดียวครับก็คือฝากเชียร์พวกผมต่อไปด้วยครับแล้วก็ทีมไทยที่เหลือก็อย่าลืมฝากเชียร์กันด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอให้เป็นตัวแทนไป
โอเคครับ
global ครับ
อ่ะไป global ให้ได้ทุกทีมนั่นเองนะครับโอเคครับขอบคุณป๊อปด้วยครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับป๊อปขอบคุณครับสวัสดีป๊อปครับ
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ